บทกัน
อ่านบทกันก่อน
มาอ่านบทกันทำความเข้าใจว่าช่วงนี้อารมณ์เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดุเสียงพอไหม
ค่ะ
หรือว่ามันต้องอีกต้องอีกต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องให้ให้นั่นให้ได้
อืม ค่ะ
ลักษณะพวกนี้แต่ว่าพอมาเป็นกระบวนท่ารำท่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยท่านจะให้เกียรติกับ
กับผู้แสดง
ครูบาอาจารย์หรือผู้แสดงนะครับท่านก็จะไม่นอกนอกเหนือจาก
ค่ะ
acting อะไรอย่างต่างๆพวกนี้ท่านอาจจะเสริมช่วยเสริมให้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าชุดนี้ปรึกษาใครก็แน่นอนก็คืออาจารย์ธงชัย
ค่ะ แล้ว ค่ะ
ท่านจะเป็นที่ปรึกษาให้
ค่ะ แล้วก็มีอาจารย์เสรีหวังในธรรมช่วยเรื่องบท
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นผู้ให้คำแนะนำ
ครับ ครับ
นะคะ ใน ในความเหมาะสมของการวางบุคลิกและก็ลักษณะของตัวละคร
ครับ ใช่ ครับ
นะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ของการแสดงชุดนี้ค่ะ อยู่ที่จุดไหนบ้างคะ
เอกลักษณ์ก็คืออยู่ที่ลักษณะเป็นรูปแบบของละครพันทาง
ค่ะ
คือออกภาษารูปแบบการแสดงเนี่ยมันก็ต้องสื่อให้เห็นถึงความเป็นละครพันทางนะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยเน้น
ค่ะ ค่ะ
ชาติของพม่า
ค่ะ ค่ะ
พระเอกเป็นพม่านะครับนางเอกก็เป็นพม่าทุกตัวละครเป็นพม่าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนท่ารำเนี่ยก็จะสื่อให้เห็นถึงลายของของพันทางที่ออกเชื้อสายพม่าท่าเดินท่ารำท่ารับอะไรต่างๆพวกนี้หรือแม้แต่ตอนสุดท้ายที่ออกเสมอก็จะเป็นเสมอพม่า
ของ ของพม่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณน้อยจะใช้ลักษณะของการผสมผสาน
ค่ะ
นำเอากระบวนท่ารำที่ครูบาอาจารย์ ท่านสร้างเอาไว้อย่างท่ารำเสมอพม่าของคุณแม่ละมูลนะครับมาผนวกกับท่ารำพม่าของท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์นะครับแล้วก็เอามาบูรณาการเอามาเอามาหลอมรวมจน
ค่ะ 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 จนเป็นตัวครูน้อย
เป็น
เป็นตัวมังตรานะคะแสดงให้เห็นว่าเป็นอัจฉริยภาพของผู้แสดงที่ได้รวมความรู้นะคะ
ใช่ ครับครับ
องค์ความรู้ต่างๆจากครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะ มา มารวมแล้วก็หลอมใหม่เป็นตัวมังตราเป็นตัวคุณครูสุภชัยนะคะ
ครับ
ทีนี้ ถ้าขั้นตอนต่อไปในการที่คุณครูจะถ่ายทอดให้กับศิลปินรุ่นหลังค่ะ คนที่จะแสดงเป็นมังตราจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
คือแน่นอนว่าฐานฐานแรกเลยเนี่ยก็คือจะต้องเลือกจากตัวพระ
ตัวพระนะคะ
ตัวพระ จะใช้ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เพราะว่าก็มีหลายลูกศิษย์หลายคนที่ที่รับการถ่ายทอดเป็นเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าลักษณะตัวตัวนี้จะต้องไม่ใช่ว่าออกเป็น
ค่ะ ค่ะ
แบบ เป็นเป็นนักเป็นท่ารำที่เน้นความสวยงามหรือความอ่อนหวาน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนื่องจากว่าบุคลิกของตัวมังตราเนี่ยเป็นเป็นกษัตริย์ชาตินักรบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความเข้มแข็งมีความ มุทะลุดุดันทะนงตัวด้วยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆพวกนี้มันจะต้องออกมา
ทนงตัว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สื่อออกมาเป็นเป็นท่าทางท่ารำนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ฐานแน่นอนว่าต้องเป็นตัวพระแล้วว่าแต่ว่าจะต้องมี
ตัวพระ
ในเรื่องของบุคลิกลักษณะถึงอารมณ์เวลาแสดงเนี่ยจะต้องสื่อว่า บทบางบางทีบอกว่าเมตตาข้าทหาร
ค่ะ
อะไรต่างๆพวกนี้ก็คือท่ารำก็ต้องแบบว่าแสดงถึงความเมตตา
ค่ะ
ให้ความรักกับนั้นแต่แต่ถ้าเผื่อกับศัตรูนี่แบบเรียกชนิดว่าห้ามหันบั่นคอนี่ก็ต้องในขณะที่บทมันต่อกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามีความรักทหารแต่ถ้าว่าศัตรูเราก็แบบต้องนะเพราะฉะนั้น
อืม
เวลารำเนี่ยต้องไม่ใช่ท่าต้อง ความหนักแน่นของท่าอย่างเดียวจะต้องสื่อถึงอารมณ์
ต้อง ค่ะ อารมณ์ค่ะ
ทางสีหน้าแววตาด้วย
แสดงว่าพื้นฐานตัวพระนั้นยังไม่เพียงพอจะต้องมี
อย่างครับหรือหรือบางครั้งบทบอกว่าบุคลิกว่าเป็นคนแบบ กรุ้มกลิ่ม
เจ้าชู้
เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องก็ต้องแสดงว่าตัวละครนั้นเจ้าชู้จริงๆไม่ใช่ว่าคือไม่ได้เน้นแต่ท่ารำอย่างเดียวเพราะนั้นมันจะต้องอารมณ์เนี่ยต้องสื่อกับท่ารำด้วย
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะแสดงบทนี้ได้จะต้องมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนอารมณ์
ครับนอกเหนือจากกระบวนกระบวนท่ารำที่เนื่องจากว่าเป็นกษัตริย์หนึ่งกับท่ารำต้องมีความงามสง่า
ในในหลายลักษณะ ค่ะ ค่ะ งามสง่าในกระบวนท่าค่ะ
งามสง่าแล้วก็จะต้องเอ่อรู้เทคนิคหรือว่าลีลาของของ
ของตัวละครค่ะค่ะค่ะ
พันทางแบบพม่า นะครับ สามก็จะต้องสามารถที่จะใส่ บุคลิกอุปนิสัยตัวละครอารมณ์ของตัวละครณเวลานั้น
เข้าไปได้ด้วยกันนะคะ
ครับ
ในส่วนขององค์ประกอบการแสดงค่ะ ในเรื่องของเพลงดนตรีค่ะ เอ่อ ฉุยฉายมังตรานี้มีลักษณะพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ก็ ฉุยฉายชุดนี้เนี่ยก็คือจะยึดรูปแบบของ รำฉุยฉายทั่วๆไปนะครับก็คือว่าแบ่งเป็นสองช่วงช่วงฉุยฉายกับช่วงแม่สีนะครับแต่ว่าเพลงเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นชุดที่
ค่ะ ค่ะ
พ่อมาทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะ
ค่ะ
ปรับจากรูปแบบเดิมคือถ้าเกิดเป็นฉุยฉายเนี่ยเขาก็จะออกด้วยรัวนะครับแล้วก็จบด้วยเพลงเร็วลานะครับแต่ว่าพอมาเป็นชุดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านให้ปรับใหม่เป็นออกด้วยเพลงกระต่ายเต้น
กระต่ายเต้น
ซึ่งเป็นตัวเป็นเพลงที่ประจำตัวของมังตรานะครับแล้วก็จบด้วยในช่วงรับในช่วงรับก็แทนที่จะเป็นรับปี่เป็นแบบฉุยฉายธรรมดาหรือหรือรับแม่สีเนี่ยก็จะเป็นรับด้วยทำนองเพลงกระต่ายเต้นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะจบด้วยเสมอพม่า
ค่ะ
ครับซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเป็นรูปแบบที่ปรับ
ปรับใหม่ปรับใหม่จากแบบแผนฉุยฉาย
ปรับขึ้นให้มันเข้ากับ ให้มันเข้ากับฉุยฉายชุดนี้ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นการสร้างเอกลักษณ์ของตัวมังตราที่มีเชื้อชาติพม่าด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับใช่
ในส่วนของเครื่องแต่งกายค่ะ แต่เครื่องแต่งกายของมังตราแต่งแบบไหนค่ะ
เครื่องแต่งกายเนี่ย ต้องต้องต้องเรียนว่าเดิมแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่ารูปแบบของละครพันทางทั่วๆไปเนี่ยจะแต่งแบบพม่าแบบมอญแบบอะไรเขาจะมีครูบาอาจารย์ท่านจะดีไซน์ไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าอย่างเช่นพม่านี่ก็จะต้องแต่งแบบ
ค่ะ
นุ่งนุ่งผ้าเอาผ้ายกเนี่ยนุ่งเป็นลักษณะเป็นนุ่งเขาเรียกสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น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 รูปแบบที่กำหนดเอาไว้แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าท่านทำให้เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีความวัตถุประสงค์ต้องการให้แตกต่างกับเพราะเนื่องจากว่าท่านทำสองชุด
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับชุดฉุยฉายบเรงนองหรือจะเด็ดนะครับชุดหนึ่งแล้วก็ของมังตราอันนี้จะเด็ดเนี่ยท่านให้ออกเป็น
ของจะเด็ดค่ะ
เป็นชุดออกศึก
ค่ะ
ชุดออกชุดออกรบชุดนักรบนะครับเพราะนั้นเพื่อต้องความให้ให้มีความแตกต่างกันก็เลยสำหรับมังตราเนี่ยท่านก็ให้เป็นชุดที่อยู่ในในวัง
นักรบค่ะค่ะ ค่ะในพระราชฐาน
ในพระราชฐาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยึดรูปแบบของละครมันทางแต่ว่าปรับจากแทนที่จะเป็นนุ่งผ้าสั้น
ค่ะ
นะครับนุ่งสนับเพลาแล้วก็ใส่ผ้าสั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นให้นุ่งยาวแบบพม่าลักษณะเป็นเป็นเหมือนสโลง
ค่ะ สโลงพม่าใหญ่
นะครับเหมือนเหมือนชุดเรียนแบบพม่าแต่ว่า
ค่ะ
คือเราก็ต้องมาปรับให้มันเข้ากับการแสดงเป็นเป็นไทยนาฏศิลป์ไทยนะครับเป็นเป็นพันทางเป็นพม่าแบบไทย
ละคร ค่ะ พม่าแบบไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่พม่าแท้ๆ
ค่ะ
นะครับก็เลย เดิมครั้งแรกเนี่ยใช้ผ้ายกเนี่ยแหละครับมามานุ่งแต่ว่าไม่ได้นุ่งเป็นทั้งผืน
ค่ะ
เอามาตัดเป็นสำเร็จรูป
อ๋อ
นะครับแล้วก็ใช้ลักษณะของ
แล้วก็
จีบเป็นหางไหล
ค่ะ
นะครับเพราะตอนนั้นตอนนั้นถ้าหน้านางก็มีอยู่สองแบบคือจีบแบบหน้านางโดยเฉพาะหน้านางนี้มันจะดูเป็นผู้หญิงไปหน่อยนะครับเป็นตัวนางไปก็เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นแบบหางไหล
เป็นแบบหางไหล
เอาผ้ายกเนี่ยมาแล้วก็เสื้อส่วนเสื้อก็ตัดให้ออกแบบเป็นลักษณะของเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับแล้วก็ให้มี
ค่ะ
สัญลักษณ์บ่งบอกถึงเชื้อชาติพม่าเช่นเสื้อเขาช่วงเอวจะมีงอนขึ้นในสองข้างอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะมีโค้งขึ้น
เป็นโค้งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนเครื่องประดับทั้งศีรษะแล้วก็ เครื่องประดับทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีทั้ง ใส่ศีรษะเครื่องประดับศีรษะก็จะเป็นเสวียน
เสวียนค่ะ
เสวียนแบบเลียนแบบมาของพม่าเขานะครับแต่เราปรับให้มันเป็นเป็น
ค่ะ เป็นแบบไทย
แบบไทยนะครับแล้วก็มีใส่เกี้ยวใส่เกี้ยวมีทำผมมวยนะครับเครื่องประดับที่ตัวก็จะมีใส่สังวาน
ค่ะ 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 สังวาล
แต่ไม่ใช่เป็นสังวานแบบ
เส้นเดี่ยวค่ะ
ตัวพระหรือว่าสังวานเดียวแบบที่เราใส่พันธาไม่ใช่ทำเป็นสังวานแฝด
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีเป็นลักษณะเป็นเป็นสามเส้นแล้วก็ไขว้ประสานกันเหมือนเหมือนตะกร้ออย่างเงี้ยนะครับทั้งหน้าและหลังแล้วก็มีข้อมือมีข้อเท้าอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ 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 ค่ะเพื่อเพื่อเป็นบุคลิกลักษณะแล้วก็เป็นเครื่องแต่งกายเลียนแบบกษัตริย์พม่า
ครับ ครับ ครับ
นะคะที่อยู่ในพระราชฐานนั่นเองในส่วนของฉากและเวทีค่ะฉุยฉายมังตรามีวิธีการใช้ฉากและเวทีอย่างไร
ครับ ชุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่าต้องมาแสดงข้างล่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉากกับ prop ต่างๆไม่จำเป็นไม่ต้องมีเลย
ค่ะ
นะครับก็คือว่ามาแสดงเวทีร่าง
ค่ะของโรงละครแห่งชาติค่ะ
นะครับเพื่อ ของโรงละครแห่งชาตินะครับก็คือออกมาออกแล้วก็ใช้จารีตของนาฏศิลป์ไทยคือออกขวาเข้าซ้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็มาเล่นใช้พื้นที่เวทีล่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด แล้วก็ปิดม่าน
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าอันนี้เป็นชุดเบิกโรงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจบชุดนี้แล้วถึงจะเข้าละครถึงจะเปิดไปแล้วก็เห็นฉากว่าตอนนั้นพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เห็นความอลังการค่ะ ค่ะซึ่งซึ่งเวทีล่างนี้มีส่วนสัมพันธ์กับการแสดงในบทฉุยฉายมังตราอย่างไรบ้างคะ
เอ่อเนื่องจากว่า ลักษณะของ จารีตของการรำฉุยฉายซึ่งมันเป็นการรำเดี่ยว
ค่ะ
นะครับเป็นการอวดฝีมือของตัวละครเป็นตัวละครเอกไม่จะเป็นตัวพระตัวนางอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นการรำเดี่ยวเนี่ยแน่นอนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
center ของเวที
ค่ะ
ใช้กลางเวทีแล้วก็จะมีลักษณะของจารีตละครไทยก็คือมีการขึ้นหน้า
ค่ะ
ลงหลังไปทางซ้ายไปขวาอะไรต่างๆพวกนี้คล้ายๆว่ามันจะต้อง
อืมไปทางขวาค่ะ ค่ะ
balance กันแบบว่า
ค่ะ
ต้องสมดุลนะพูดง่ายๆไม่งั้นถ้าขึ้นไปแล้วไม่ลงก็ขึ้นขึ้นก็ตกเวทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้
สมดุลกัน ค่ะ
center เป็นหลัก
พื้นที่ส่วนกลางค่ะ
ครับไม่เหมือนกับพวกระบำที่จะต้องใช้ space เต็มพื้นที่นะครับอันนี้พื้นที่กว้างแต่ว่าอันนี้เราก็ใช้ลักษณะ
พื้นที่กว้าง ค่ะ
center แล้วก็ใช้
ใช้จุดต่างๆบนเวทีซึ่งผู้ชมสามารถสัมผัสตัวละคร
ข้างๆใช่ครับ แล้วก็เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยก็คือว่าจุดประสงค์การรำเนี่ยที่ให้มาเวทีร่างเนื่องจากว่า
ค่ะ
ต้องการให้คนดูเนี่ยได้ได้สัมผัสใกล้ชิดกับตัวละคร
ค่ะ
นะครับที่เขาชื่นชอบด้วยหรือว่าเป็นลักษณะของการรำถ้าไม่ใช่ประกอบการแสดงเป็นเรื่องเนี่ยส่วนมากถ้ารำเดี่ยวก็นิยมจะมาเวทีล่างเพราะจะทำให้คนดูเนี่ยได้เห็นรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ อืม
รายละเอียดของกระบวนท่ารำ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่ที่ที่บอกว่านาฏศิลป์เนี่ยต้องต้องดูตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไม่สามารถจะดูเป็นเป็นส่วนๆนะครับมันต้องดูต้องต้อง
เป็นส่วนๆค่ะ ค่ะ
ต้อง เอ่อต้องสมดุลกันต้องแบบเป็นหนึ่งเดียวให้ได้การ
ค่ะ
การจะเคลื่อนไหวอะไรต่างๆว่าการการใช้ลีลาเนี่ยต้องศีรษะจรดเท้าต้องสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับเอ่อเพื่อจะได้เห็นถึงความงามของกระบวนท่ารำสองเนื่องจากว่าการแสดงชุดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเน้นกระบวนท่ารำที่งามอย่างเดียวนะครับหรือออกทางภาษาอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในบทคำบรรยายของการแสดงเนี่ยจะบ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะ
ค่ะ
ภูมิหลังของตัวละครว่าเป็นกษัตริย์เพราะนั้นตัวละครต้องแบบแสดงภูมิกษัตริย์อะต้องมีความสง่างามสองเป็นมีมีสุนทรีก็คือแบบเป็นกุ้มกลิ่มเจ้าชู้เพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ผู้แสดงก็จะต้องถ่ายทอดออกทางสีหน้าแววตาหรือว่าลักษณะของท่าที่จะต้อง
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์กับคนดูหมายถึงว่าต้องสื่อคนดูนะครับบางบางท่าอาจจะเช่นท่าเชิงชวนรักอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีการฝักมือแล้วก็เล่น
ค่ะ ค่ะ เป็นลูกเล่นลูกเล่นที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกใกล้ชิด
อะไรทำนองแบบนี้ ใช่ครับแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยได้เห็นทั้งหมด
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เห็นทั้งท่ารำกระบวนท่ารำเครื่องแต่งกายแล้วก็สีหน้าอารมณ์ต่างๆของตัวละครก็เลยก็เลยให้ไปแสดงเวทีล่างเพราะฉะนั้นตรงนี้ชุดนี้ก็จะไม่มี
ค่ะ ค่ะ สีหน้าอารมณ์ ค่ะ
prop ไม่มีองค์ประกอบอะไรเลย
ค่ะ เพราะว่าจะเน้นฝีมือ
อุปกรณ์ก็ไม่มี
ฝีฝีมือ
อุปกรณ์ก็
ค่ะ
รำไม่ต้องถืออาวุธ
ค่ะ
แต่ถ้าเจิงจะเด็ดได้เขาเป็นนักรบเขาต้องถือทวน
อาวุธทวนค่ะ
ทวนแต่ว่าฉุยฉายมังตรานี่รำ ไม่มีอะไรเลย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการแสดงชุดนี้ความยากจะอยู่ที่ความสามารถฝีมือของผู้แสดงรวมทั้งความพร้อมในเรื่องขององค์ประกอบทุกด้านที่จะทำให้การแสดงมีความสมบูรณ์โดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ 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 ครับ
แล้วการแสดงชุดนี้ คุณครูได้ถ่ายทอดให้กับ เผยแพร่ต่อสาธารณชน แล้วก็ถ่ายทอดให้ศิลปินรุ่นหลังอย่างไรบ้างคะ
ก็มีทั้งในในส่วนที่ เฉพาะกิจอย่างเช่นว่ามีการแสดงที่แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นในเรื่องของเอ่อเชิงอนุรักษ์
เชิงอนุรักษ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาที่คณะเนี่ยก็จะมีในเรื่องของทำศิลปานิพนธ์
ค่ะ
นะครับเอ่อเหมือนของที่นี่เหมือนกันนะครับก็จะต้องที่นี่เน้นโซโล่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะรำเดี่ยว
โซโล่ก็ก็คือลำเดี่ยวก็คือหมายถึงว่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นฉุยฉายลงสงอะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าที่ของสถาบันเองเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เอาประเด็นไหนก็ได้นะครับแต่แต่ก็มีหลายรุ่นที่เขาสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสนใจที่จะมาขอถ่ายทอดแล้วก็เอาไปทำเป็นเป็นเป็นลักษณะเป็นศิลปนิพนธ์นะครับในการที่จะบันทึกองค์ความรู้เอาไว้แล้วก็แต่อย่างว่าก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเด็กว่าเขาจะสามารถที่จะ
ค่ะ
เก็บรายละเอียดต่างๆพวกนี้ได้มากน้อยแค่ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีทั้งที่สถาบันบัณฑิตเองนะครับกับที่ศิลปกรรมจุฬาเนี่ยก็ก็มีหลายหลายคนที่ไปที่รับการถ่ายทอดครับ
จากต้นแบบ ค่ะ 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 ได้รับถ่ายทอดค่ะก็ถือว่าคุณครูเป็นศิลปินต้นแบบให้กับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลายชุดมากแล้วก็ฉุยไฉมังตาไปอีกชุดหนึ่งที่ที่ได้รับความนิยมจากนิสิตนักศึกษาในการสืบทอดนะคะแล้ว
ครับ
คำถามสุดท้ายค่ะการแสดงชุดฉุยไฉมังตานี้สามารถนำไปเป็นต้นแบบให้กับการแสดงประเภทอื่นๆได้อย่างไรบ้าง
ก็คือแน่นอนว่ารูปแบบที่เป็นถือเป็นเป็นต้นแบบจริงๆก็คือเป็นการแสดงรำลำเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็นการแสดงรำ
ค่ะ
ชื่อบอกอยู่แล้วว่าฉุยฉาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่จะ เข้ามาศึกษาเนี่ยก็จะได้รู้ถึง หัวใจหรือว่าแก่นของของการรำชุดนี้นะครับว่าฉุยฉายเนี่ยเขาเน้นอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางฉุยฉายอาจจะเน้นในเรื่องของความชื่นชมยินดีเพราะว่าฉุยฉายเนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบ ส่วนใหญ่ถ้าไปประกอบการแสดงเรื่องแล้วเนี่ยจะเป็นในลักษณะของเน้นในเรื่องของการแปลงตัวมา
ค่ะ ค่ะ
แปลงกายมาเพราะฉะนั้นพอแปลงกายเสร็จแล้วเนี่ยการรำฉุยฉายก็เป็นการชื่นชมยินดีว่าตัวเองเนี่ยแปลงได้เหมือน
ค่ะ มีความงาม
มีความงามยังไงหรือเหมือนกับ
ค่ะ
เหมือนกับตัวที่แปลงมายังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะเน้นเป็นลักษณะอย่างนั้นอาจจะแฝงไว้ในเรื่องของบุคลิกของตัวละครเดิม
ค่ะ เดิมค่ะ
เช่น หนุมานแปลงเป็นมานพก็จะต้องมีกระบวนท่าของลิงกาจับปากโลงหรืออะไรเงี้ยหรือว่า
ลิง ค่ะ
แปลงเป็นทศแปลงเป็น ยักษ์แปลงเป็นพระอินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะคือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้ได้ได้ศึกษาแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบของการแสดงที่เน้นแต่ว่าพอเป็นฉุยฉายแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนแต่แรกว่าไม่ใช่เน้นกระบวนท่ารำอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือท่ารำจะต้องสื่อให้เห็นถึงบุคลิกของตัวละครว่าเป็นกษัตริย์นักรบอะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่นักรบธรรมดานักรบที่มีทั้งความเมตตาความรัก ข้าทหารในขณะเดียวกันถ้าเผื่อความรู้สึกกับศัตรูคู่ฆ่านี่พร้อมที่จะแบบ
ค่ะ ดุดัน
ดุดันแล้วก็แบบพร้อมที่จะฆ่าได้เลยหรือว่า
ฆ่าฟันได้เพื่อเพื่อปกป้องประเทศปกป้องพื้นที่ของตน
ใช่ใช่แล้วก็ในในตัวบุคลิกเขาเนี่ยจะบอกในในในเนื้อหาก็จะบอกว่าเป็นเป็น
ค่ะ
ชาติชนชาติหมายถึงว่าเป็นกษัตริย์ใช่ไหมครับแต่ว่าก็มีแฝงไว้ด้วยอารมณ์ความกลุ้มกลิ่มความเจ้าชู้ความเด็ดเดี่ยวหรือว่าแม้สุดท้ายเนี่ยก็คือแสดงถึงว่าความกตัญญูรู้คุณ
ชั้นสูงค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นกษัตริย์ก็ก็คือยังต้องเคารพแบบสมกับเป็นศิษย์ของมังสินทูอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผู้ที่เข้ามาศึกษาก็จะได้ได้ศึกษาได้รู้ถึงกระบวนท่าในเรื่องของการตีความตีโจทย์ของตัวละคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าตัวละครตัวนั้นบุคลิกก็เป็นยังไงอุปนิสัยเป็นไงพื้นหลังเป็นพื้นฐานไอ้ภูมิหลังเป็นยังไงหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นในในตั้งแต่ฉุยฉายมาจนถึงสุดท้ายเนี่ยมันจะมีหลากหลายมาก
ค่ะ
เพราะนี้ตอนนี้เขาก็ผู้ที่เข้ามาศึกษาก็จะได้เห็นถึงความแตกต่างว่าถ้าในลักษณะของอารมณ์แบบนี้
ค่ะ
ควรจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะสื่อกระบวนท่ารำกับสีหน้าแววตาให้กับคนที่เขาคนดูเนี่ยเชื่อว่าเรากำลังแสดงความรัก
คนดู ค่ะ รู้สึกเช่นนั้นค่ะ
เรากำลังโกรธเรากำลังแค้นเรากำลังอะไรต่างๆพวกนี้หรือเรากำลังภาคภูมิใจว่าเราเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้ได้สิ่งเหล่านี้ในเรื่องของการตีความในเรื่องของลักษณะของรูปแบบของการรำแบบพันทาง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับว่าโดยเฉพาะพันทางแบบพม่า
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันพม่ามอญลาวเนี่ยใกล้เคียงแต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งนักศึกษาหรือว่าเด็กที่เข้ามาศึกษาก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าถ้าพม่าการใช้ไหล่เหมือนกันแต่ว่าใช้แบบไหน
ค่ะ
ใช้ได้มากแค่ไหนถ้ามอญเขาเป็นยังไงลักษณะการตีไหล่มันแตกต่างกันมอญจะตีเป็นเป็นแบบเลขแปดในขณะที่พม่าเนี่ยรำเป็นแบบแผงๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือลาวก็อาจจะเป็นเบาๆอะไรเงี้ยเพื่อเขาก็จะได้เห็นว่าความแตกต่างไม่ใช่ว่าถึงแม้จะเป็นพันทางเชื้อชาติภาษาแล้วรำเหมือนกันหมดไม่ใช่
ครบค่ะ ค่ะ มันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละชาตินะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สรุปได้ว่านะคะ การแสดงชุดฉุยไฉมังตราเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ผสมผสานระหว่างองค์ความรู้ของผู้ประดิษฐ์ท่า องค์ความรู้ของผู้ประพันธ์บทนะคะ รวมทั้งการจัดหาองค์ประกอบการแสดง การเลือกสรรสิ่งที่เหมาะสมกับบุคลิกลักษณะของตัวละคร และก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับการแสดง รวมทั้งได้รับการตอบรับจากผู้ชม จนกระทั่งเกิดเป็นชุดฉุยไฉมังตราขึ้น สำหรับกระบวนท่าลีลาอารมณ์ที่คุณครูสุภชัยจันทร์สุวรรณของเราได้จัดถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมในลำดับต่อไปนะคะ จะสวยงามน่าชมเพียงใดเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
เออ เออชู ชาย เกิดในสเวตฉัตร สี สวัสดิ์ เลิศล้ำ มังตราตองอู ผู้ลิน ดำคมคำงามแท้แต่วิญญาณหานหึก กลุ่มกริม นิ่มนวล เชิงชวนรัก ลำลึก คึกคัก ยักยายกระหายศึก